สวัสดีค่ะ อันยอง มาเปิดคลิปใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนก็คือรู้เลยว่ามาในวันเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวปานจะกลับไทยนะคะ ก็เลยจะแวะไปทำหน้า วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดู before ก่อนนะคะ ว่าสภาพหน้า before เป็นยังไงนะคะ ก่อนไปทำนะคะ คือสภาพก็คือต่อจากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็นี่นะคะ ด้านหน้ามี boxcar ตรงนี้เนาะที่ยุบลงไปหน่อยแต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ส่วนมากปางจะเป็น boxcar ซะส่วนใหญ่นะคะณตอนนี้ด้านฝั่งนี้นะคะก็มีทั้ง ice pick boxcar นะคะซะส่วนมากเลย ด้านนี้ก็จะเป็นเยอะกว่าด้านนี้นะคะ อันนี้ก็คือมาให้ดูนะคะ เปรียบเทียบไว้ก่อนเลยว่าก่อนทำจะเป็นยังไงนะคะ รอบนี้ที่ปางจะไปทำนะคะ ก็คือเป็นตัว subcision นะคะ subcision ด้วยเข็ม cannula นะคะ ที่มันจะไม่ก่อให้เกิดพวกรอยแดงรอยช้ำหลังทำเพราะปางต้อง operate flight กลับมาทันทีนะคะ ก็เลยขอหมอว่าขอวิธีอะไรก็ได้ที่ทำให้สามารถแต่งหน้าใช้ชีวิตได้ปกติหลังทำทันทีนะคะ ก็เลยจะ subcision ด้วยเข็ม cannula แล้วก็มีการฉีด พี ดี แอล แอล เอ นะคะ จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวปางจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ หลังจากที่ทำก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะก็คือสภาพหน้านะคะ หลังจากที่ปางกลับมานะคะ ถึงโรงแรมเรียบร้อย หน้ามีความบวมตุยเป็นน้องชิปมังอีกแล้วนะคะ ตอนทำเสร็จอะเออมีความแดง แต่ว่าพอกลับมาถึงห้องก็ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ ก็คือจะมีรอยเข็มตรงที่ทำ subcision นะ แล้วก็ตรงที่มีจิ้มจิ้มไป ก็มีแดงๆบ้างนะคะ คืนนี้ปางมีบิน จะพยายามแต่งหน้าให้น้อยที่สุด อืม หรืออาจจะไม่แต่งเลยก็ยังไม่รู้ เออ แต่ก็คือคุณหมอก็ให้ยานะคะ ที่เป็นยาแก้ช้ำนะคะ แล้วปางก็ซื้อตัวที่เป็นยาฟิล์ม เขาก็แนะนำให้ปางจำเป็นที่ต้องทา เพราะว่าปางอาจจะมีการแต่งหน้า อาจจะมีการติดเชื้อก็คือเหมือนกันเอาไว้ แต่ก็คือยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าปางจะทาอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ ก็ไว้ดูก่อนไปบินนะคะว่าสรุปปางจะทำยังไงนะถ้าเห็นสภาพหน้าตอนเนี้ยก็คือชอบนะคะ มันดูมีความฉ่ำวาวแล้วก็อิ่มฟูของผิวดีนะ แต่ก็คือไม่รู้ว่าถ้ามันเซ็ตตัวแล้วนะคะ หายบวมเนี่ยสภาพหน้ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะยังฟูได้งี้หรือเปล่านะคะ ก็ไว้ดูหลังจากนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าจะเห็นผลได้ดีนะคะ หลังจาก ยี่สิบแปด วันนะคะ ยี่สิบแปด วันจะมาให้ดูสภาพหน้ากันอีกทีนะคะซึ่งราคาในการทำครั้งนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจุกอยู่ แพงที่สุดเท่าที่เคยทำมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูคุณภาพมันอีกทีวันนี้นะคะ ปางทำไปนะคะ ในราคาประมาณ ห้าหมื่น เออประมาณ ห้าหมื่น นะคะทำตัว subcision นะคะ ด้วยเข็มแคนูล่า อันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ว่ามันเลยไม่มีรอยแดงรอยช้ำ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยอะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็นี้นะคะปางฉีดเป็นตัว PN เป็นตัวเจลสักอย่าง something นะคะ คุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าของปางเหมาะกับการทำตัวแบบตัวเจลตัวนี้นะคะ ใช้ไปทั้งหมด ห้าซีซีค่ะ มีฉีดข้างนี้ สองซีซี แล้วก็อีกข้างหนึ่ง สามซีซีนะคะ เพราะว่าข้างนี้จะเป็นค่อนข้างเยอะกว่านะคะ อย่างที่เพื่อนเห็นนะคะ ก็คือคุณหมอมีการเลาะพังผืดนะคะ แล้วก็ฉีดตัวรีจูรันเข้าไปในแต่ละหลุมนะคะ เจ็บไหม ไม่เจ็บมากนะคะ มีแปะยาชาแล้วก็คุณหมอก็มีฉีดยาชาตามจุดอีกนิดหน่อยนะคะ subcision ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่ว่ามีแสบๆนิดหน่อยตอนฉีดยาเข้าไปนะคะ ถ้าเทียบกับการทำครั้งอื่นก็รู้สึกว่าเป็นปกติ basic นะคะ อืม ก็อาจจะไว้มารีวิวให้ดูกันอีกทีนะคะ ตอนที่ถึงจอร์แดนแล้วนะคะ ว่าสภาพหน้าเป็นอะไรยังไงนะคะ ขอตัวไปนอนพักก่อนนะคะ ก่อนจะไปบินแล้วก็มาเจอกันนะคะ ตอนที่อยู่อัมมานะ ปางใช้กล้องโทรศัพท์อัดนะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นชัดเท่าตอนขามานะคะ เดี๋ยวปางก็ถ่ายด้วยกล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเห็น before after ที่ชัดเจนนะคะ ก็ยังไงไว้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันยอง วันนี้นะคะปางก็มากับสภาพหน้าหลังจากที่ฉีดไปนะคะสองวันค่ะก็คือปางกลับมาถึงจอร์แดนแล้วเรียบร้อยนะคะ พอวันที่ถึงเนี่ยก็คือหนึ่งวันหลังจากทำเนี่ยคือปางเหนื่อยมากนะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้เพื่อนดูกัน ขอมาถ่ายวันนี้นะคะ วันที่สองนะคะ หลังจากที่ฉีดไป ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นเห็นไหมก็จะมีความเป็นน้องชิปมังบวมตุยอยู่นะคะ แต่ก็คือลดลงมานิดหน่อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูสภาพหน้าใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ สภาพหน้าใกล้ๆหน้าตอนนี้รูขุมขนกระชับมาก มีความกระชับ มีความวาวเงานะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้มันเป็นเพราะความเต่งของผิวหรือเปล่านะ ข้างนี้ปังที่ปังฉีดไป สองซีซีนะคะ ก็คือจะมีความบวมน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งนะ ตรงบริเวณหลุมก็มีความตื้นๆเนาะ แต่ว่าเราต้องรอดูตอนที่แบบมันหายบวมแล้วนะ มาดูอีกด้านนะคะ ด้านนี้ก็จะมีความบวมตุยหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคือจะไม่ได้มีรอยช้ำ ไม่มีรอยแบบเขียวม่วงหรือว่าอะไรเลย ไอ้ที่เป็นรอยๆเนี่ยอาจจะมีรอยเข็มบ้าง แล้วก็บางรอยเนี่ยเป็นเพราะสิวบางปางเกต พวกรูขุมขนเนี่ยก็ดูกระชับขึ้น ถ้าพูดถึงสภาพหน้าหลังจากทำเนี่ยสามารถใช้ชีวิตทำงานได้เต็มที่เลยถ้าไม่เห็นก็คือมันไม่มีรอยอะไรแก้มชิปมังก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะก็ดูทำให้หน้าเราดูเด็กลงไปอีกเออที่ปางเอา operate ไฟกลับมาเนี่ยตอนแรกว่าจะแต่งหน้าใช่ปะแต่ก็คือเพื่อนบอกว่าเออไม่ต้องแต่งหรอกเดี๋ยวแบบว่ามันติดเชื้ออะไรอย่างงี้เนาะปางก็ไม่ได้แต่งหน้าเออแค่ทากันแดดแล้วก็ทาแป้งกบมา operate ไฟกลับมาแบบนั้นนะคะเพราะว่ารอยอะไรมันก็ไม่เห็นชัดมากอะมีแค่รอยเข็มนิดหน่อยสภาพตอนนี้นะคะเวลายิ้มหรือว่าเวลาจับหน้าไปก็จะรู้สึกหน่วงๆหน้านะแล้วก็มีความช้ำๆหรอเจ็บๆนิดหน่อยเออแต่ว่าหน้าไม่ช้ำนะเออแต่ก็คือจับไปก็คือรู้ว่ามีตัวยาเยอะมากอยู่ที่แก้มนะคะทั้งสองอันเนี่ยอย่างด้านเนี้ย ตรงเนี้ยคือตัวยาเยอะมากนะคะที่กักเก็บอยู่นะตรงนี้นะคะแล้วก็จากการที่ปางได้คุยกับคุณหมอนะคะก็คือคุณหมอเขาบอกว่าถ้าเราทำตัวเนี้ยเนาะที่เป็นตัว stimulator พวกเนี้ยนะคะจะทำให้หลุมสิวเราดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณหมอบอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าปางทำเป็นตัวเลเซอร์ประกอบด้วยหลุมสิวจะเพิ่มขึ้นดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลเซอร์ที่คุณหมอบอกเนี่ยปางไม่รู้นะว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันใช้เวลาพักหน้าแค่หนึ่งวันแต่ปางอ่ะมันต้องใช้หน้าเลยเนาะก็เลยพักหน้าไม่ได้อืมก็เลยทำเป็นแค่ตัวฉีดเนี่ยแหละซึ่งตัวที่ปางฉีดนะคะเป็นตัว PN เป็นตัวแบบตัวใหม่อะใช้สำหรับการรักษาหลุมสิวเลยนะคะมันจะเป็นตัวโมเลกุลใหญ่แล้วก็ช่วยหลุมสิวโดยเฉพาะเลยนะคะเดี๋ยวปางจะไปศึกษาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีนะคะ after หลังทำก็เป็นสภาพหน้าที่รับได้นะคะไม่ต้องมีการพักหน้าหรืออะไรใดๆไว้ยังไงเดี๋ยวปางมาถ่ายให้ดูนะคะตอนที่หน้าหายบวมนะหรือว่าอาจจะเป็นเจ็ดวันหลังทำนะคะว่าสภาพหน้ามันหายบวมลงไปหรือยังหรือว่ามันอยู่ในระดับไหนนะคะก็จะมาให้ดูกันนะคะก็เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้นะคะก็กลับมานะคะกับสภาพหน้านะหลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะก็คือตอนนี้หน้ากลับมาสู่สภาพเดิมหายบวมแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูสภาพหน้าใกล้ๆกันนี่นะคะ หน้าฝั่งขวานะ นี่ ก็จะมีความฟูของผิวขึ้นมาแต่ถามถึงตัวหลุมสิวหลุมสิวก็ยังมีอยู่นะคะส่วนอันนี้หน้าฝั่งขวานะคะ หน้าฝั่งขวานี่นะคะสภาพก็ตามที่เห็นเลย ตัวหลุมสิวอะไรเงี้ยก็ยังอยู่นะความรู้สึกนะคะหลังจากที่หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะคือหน้าฝั่งนี้ที่ฉีดเยอะกว่าเนี่ยหายบวมช้ากว่านะคะกว่าฝั่งนี้เนาะถ้าเกิดตอนที่หายบวมจริงเนี่ยประมาณ ห้าหก วันนะคะก็คือหายบวมกลับมาเป็นปกติถ้าตามความเห็นปางก็คือความบวมเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตอะไรนะคะเพราะว่าถ้าไม่ได้บอกใครก็คือไม่ได้สังเกตนะว่าหน้าเราบวมขึ้นถ้าถามถึงสภาพผิวนะคะหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปปางก็รู้สึกว่าผิวมันก็ดูมีความฟูขึ้นนะคะแล้วก็ยังใสดูเออผิวสุขภาพดีอะถามถึงตัวหลุมสิวนะคะยังเห็นอยู่เนาะยังเห็นชัดอยู่นะคะมันเป็น feel เหมือนกระชับรูขุมขนซะมากกว่าตัวหลุมสิวก็ยังมีความชัดมีความคมของหลุมมันอยู่นะคะแต่อย่างที่ทางคลินิกเขาบอกนะคะว่าให้รอ ยี่สิบแปด วันถึงตอนนั้นตัวยาจะทำงานอย่างเต็มที่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ยี่สิบแปด วันจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตผิวหน้าให้ดูกันก่อนเนาะว่าหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงนะคะก็ไว้รอดูกันนะคะว่า ยี่สิบแปด วันผ่านไปจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไว้ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี้นะคะก็กลับมานะคะกับสภาพหน้านะหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะหลังจากที่ฉีดนะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนี่นะคะสภาพหน้าใกล้ๆผิวดูฟูดูแน่นดูกระชับมากนะคะแล้วก็ผิวดู dewy มากๆนะคะหลังจากฉีดมาแต่ว่าถามถึงตัวหลุมสิวตัวหลุมสิวก็คือยังมีอยู่นะแต่ว่าให้ดูก็คือถ้ามองด้านตรงเนี่ยตัว rolling ก็ยังมีอยู่เยอะนะคะแต่ตรงหน้าแก้มก็ดีขึ้นนะคะนี่ก็มาดูอีกด้านนะคะด้านนี้ด้านซ้ายที่จะเป็นเยอะกว่านะหน้าตรงหน้าตรงก็จะเหมือนกันเนาะมี rolling ด้านนี้นะคะแต่ว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ผิวดู dewy กระชับมากสภาพหน้าด้านตรงทั้งสองข้าง ก็คือดูดีขึ้นมานะคะแต่ว่าถามถึงตัวหลุมสิวหายไหมไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะก็คือหลังจากที่ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนผิวดูฟูดูกระชับขึ้นใช่ปะแต่ว่าถามถึงตัวหลุมสิวไม่ได้หายไปแบบกริบหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าถามว่าพัฒนาการดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นดูกระชับขึ้นมาแต่ว่าหลุมสิวตรงที่เป็น boxcar มันก็ยังอยู่เนาะการฉีดมันไม่ได้ทำให้มันหายไปกริบขนาดนั้นนะคะถ้าดูองค์รวมผิวดูใสดูฉ่ำดูวาวมากๆนะคะแล้วก็รูขุมขนที่เป็นเล็กๆก็ดีขึ้นค่ะก็ยังไงเดี๋ยวปางจะไปสรุปให้ฟังกันอีกทีนะว่าตัวที่ฉีดเป็นอะไรยังไงแล้วผิวมันจะอยู่ได้คงทนยาวนานยังไงนะคะก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันอีกทีท้ายคลิปนะคะไปกัน สวัสดีค่ะ อันยอง ก็เดี๋ยวปางนะคะจะมาสรุปรายละเอียดการทำในครั้งนี้ให้ฟังกันนะคะ เริ่มกันด้วยขั้นตอนเลยค่ะ ก็คืออย่างที่เพื่อนเห็นนะคะ ตามคลิปเลยก็คือเป็นการทำ subcision นะคะ ด้วยเข็ม cannula เราเรียกว่าเข็มทู่เนาะ มันก็จะไม่ไปโดนพวกเส้นเลือดอะไร มันก็จะไม่เกิดรอยช้ำ ตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องพักฟื้นเลยนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ก็อย่างเพื่อนเห็นนะมันจะมีเขาเรียกรอยเขียวบ้างนะคะ นิดหน่อย แต่ก็คือไม่ได้เห็นชัดเจนหรือเป็นผลต่อการใช้ชีวิตอะไรนะ แล้วก็ต่อมานะคะ พอมีการตัดพังผืดนะคะทำ subcision ไปแล้วก็จะมีการฉีดตัวยานะคะ ซึ่งรอบนี้ที่ปางฉีดนะเป็นสารสกัดนะคะจาก polynucleotide นะคะ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าตัวสาร PN ซึ่งตัวนี้มันสกัดมาจากตัว ดี เอ็น เอ แซลมอน มันจะมีความใกล้เคียงกับมนุษย์นะคะถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้มีสารความเข้มข้นสูงนะคะถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นมันก็คือจะช่วยเรื่องการฟื้นฟูต่างๆนะคะ เหมาะกับคนช่วงอายุ ยี่สิบ นะคะถึง ยี่สิบ ปลายๆเนี่ย ซึ่งอย่างปาง ยี่สิบห้า เออ ก็คือเหมาะกับตัวนี้ คุณหมอเขาก็แนะนำตัวนี้มานะ ซึ่งเจ้าตัว PN นี้นะคะ มันก็จะไปช่วยเสริมสร้างนะคะ พวกเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพไปนะคะ หรือว่ามันก็จะไปช่วยเพิ่ม growth factor นะคะทำให้เนื้อเยื่อของเรามีการฟื้นฟูซ่อมแซมขึ้นมานั่นเอง ด้วยความตัวนี้เป็นเนื้อเจล มันก็จะมีความคงตัวสูง มันก็จะช่วยเรื่องของหลุมสิวนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีความปลอดภัยสูงด้วยค่ะ แล้วเจ้าตัวรีจูรานี้นะคะ ก็จะเข้าไปฟื้นฟูนะคะ ที่ชั้นผิวหนังแท้นะคะ ก็คือจะช่วยเรื่องของความฉ่ำวาว เรื่องของรอยนะคะ ต่างๆ รอยแดงรอยดำหรือว่า เป็นพวกเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ หรือว่าอย่างตัวหลุมสิวเนี่ยก็จะช่วยด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะคะว่าหลังจากปางฉีดมามันก็ไม่มีการอักเสบหรือว่าบวมช้ำอะไรนะคะ มันก็จะมีตัวยาเนาะที่กักเก็บไว้ใต้ผิวหนังแท้ของเราเอง มีความบวมตุยหน่อยนะคะ หลังทำแต่ว่าพอหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งหรอกประมาณ สามสี่ วันหน้าปางก็จะยุบมาเป็นสภาพเดิมนะคะ แล้วก็สารมันก็จะไปทำหน้าที่ในการฟื้นฟูซ่อมแซมนะคะ แล้วก็เป็น growth factor นั่นเอง ซึ่งสำหรับราคานะคะ อันนี้ปางทำมาประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ปางก็ทำที่คลินิก MirabelClinic ค่ะ ตัวยานะคะ ปางใช้ทั้งหมด ห้าซีซี หน้าด้านขวา สองซีซี นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย สามซีซี เนื่องจากว่าด้านซ้ายปางเป็นหลุมสิวที่ค่อนข้างลึกกว่าแล้วก็เยอะกว่านะคะ ก็จะมีความไม่เท่ากันนะ ซึ่งตัว Rejuran S นะคะอันนี้ปางทำมาราคามัน เก้าพัน กว่าบาทเนาะต่อ ซีซี ก็คูณเลขไปนะคะว่า ห้าซีซี ราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็การทำ subcision พอใช้เข็มทู่ก็จะมีราคาที่บวกเพิ่มเข้ามานะคะ จากเข็มแหลมปกตินะ ปางจำราคาที่ตรงๆไม่ได้นะ น่าจะ ห้าหกพัน หรือสักอย่างนะคะ ประมาณนี้ ก็นั่นแหละอยู่ในราคาประมาณ range ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่ผิวหน้านะคะว่าผิวหน้าของแต่ละคนต้องการกี่ซีซี ความลึกความเยอะไม่เท่ากัน อย่างของปางคุณหมอเขาบอกว่าข้างหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ หลุม เออฮะ เยอะมากนะคะ คุณหมอก็บอกว่า หนึ่งซีซี เนี่ยใช้ได้ประมาณ สิบ หลุม ซึ่งถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ก็สามารถลองไปปรึกษากันได้ แต่ละคนอาจจะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะว่าตัวยาเนี่ยมันจะมีด้วยกันหลายแบบนะคะ จะมีทั้งตัว พี ดี แอล เอ พี ดี แอล เอ สักอย่างนี่แหละ มีอีกหลายตัวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆควรไปปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าสภาพหลุมสิวของเราเป็นแบบไหน แล้วควรจะรักษาตัวไหนที่มันเห็นผลกว่า เรื่องอายุในการรักษาก็มีผลเหมือนกันกับตัวยานะคะ ทางที่ดีก็ไปปรึกษาดีกว่าค่ะ ซึ่งทีนี้ถ้าเพื่อนถามว่าแล้วผลลัพธ์หลังทำดีขึ้นไหม คิดว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับปางปางให้ประมาณ ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปางชอบในผิวผลลัพธ์หลังทำ คือหลังทำเนี่ยผิวมีความชุ่มชื้นฉ่ำวาว แล้วก็กระชับรูขุมขนนะดูผิวสุขภาพดีนั่นเอง แล้วก็ไม่ทิ้งแผลใดๆนะคะ ซึ่งสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย ปางทำเสร็จตอนประมาณบ่ายสองอะไรเงี้ย แล้วสองทุ่มต้องแต่งหน้าไปทำไฟนะคะ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย คือแบบว่าไม่มีผลอะไรนะคะ แค่ทิ้งให้แผลมันปิดนิดหน่อย ก็สามารถใช้ชีวิตต่อได้เลย แต่ว่าข้อเสียนะคะก็คือว่าผิวหน้ามันดีขึ้นใช่ไหมแต่ว่าทำถึงตัวหลุมสิว ตัวหลุมสิวไม่ได้หายไปสนิทซะทีเดียวนะคะ มันมีความกระชับใช่ไหมแต่ว่าหลุมสิวอะตรงที่เป็นคมๆว่าหลุมสิวที่เป็น boxcar เนี่ยมันก็จะไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยปางรู้สึกว่ามันต้องทำควบคู่กับการทำเลเซอร์หรืออะไรประกอบด้วยอะเพื่อให้ผิวหน้ามันดีขึ้นนะคะ อย่างที่คุณหมอเขาแนะนำว่าปางน่าจะทำเลเซอร์ด้วย ซึ่งเลเซอร์ของทางคลินิกเนี่ยเขาต้องใช้เวลาหนึ่งวันนะคะในการพักหน้า ซึ่งปางไม่มีเวลาพักหน้าปางก็เลยได้แค่ทำ subcision แล้วก็ฉีดตัวยานั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าปางอยากทำอีกไหม อยากทำค่ะค่ะ แต่ก็คือต้องปั่นเงินเนาะต้องหมุนเงินก่อนนะคะ ปางชอบในผิวหน้าแล้วก็ความที่มันกระชับต่างๆขึ้นอะแต่ถ้าเกิดปางทำครั้งหน้าปางอยากทำคู่กับเลเซอร์ด้วย มันน่าจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะราคามันก็จะไอ้นี่นิดนึงอืมมารีวิวนะคะถึงตัวสารสกัดตัวใหม่นะคะ การรักษาหลุมสิวรูปแบบใหม่ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็ไว้เผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนนะคะเผื่อใครสนใจรักษาโดยที่มันไม่ต้องพักหน้าตัวนี้ก็คือค่อนข้างเหมาะค่ะ แต่จะบอกว่าราคาของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดใครที่อาจจะเป็นหลุมสิวไม่เยอะ เป็นนิดหน่อยอาจจะไม่ต้องใช้ถึง ห้าซีซีเท่าปางก็ได้อาจจะใช้น้อยกว่านี้ ก็อาจจะได้ราคาที่มันถูกลงมานะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรนะคะ ถึงวิธีการรักษาหรือว่าเรื่องอื่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหลุมสิวเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะคะ มาได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวปางก็จะไปตอบเพื่อนนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก่อนจากไปก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวปางก็จะมีคลิปใหม่ๆเพื่อนชมกันอีกนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย